ตอนที่ 289 โจรบุก นางกำลังรีบร้อนจึงใช้เท้าถีบประตูบ้านหมอเหลียงให้เปิดออกทันทีคนในบ้านหมอเหลียงจึงตกใจตื่นกันหมดและคิดว่าโจรบุกปล้น หมอเหลียงที่ใส่เสื้อผ้าแล้วออกมาเห็นหลินเว่ยเว่ยเขาจะโมโหหรือตำหนินางก็ไม่ได้ประตูบ้านข้ามีความแค้นต่อเจ้าหรือเจ้าถึงได้ทำมันพังบ่อยครั้งนัก อย่ามัวสนใจประตูบ้านเลยโจรจะบุกมาในหมู่บ้านแล้วรีบเก็บข้าวของสำคัญแล้วไปรวมตัวกันที่ลานหมู่บ้านในอีกหนึ่งเคอหลินเว่ยเว่ยเหลือบมองสมุนไพรในลานบ้านตระกูลเหลียงครู่หนึ่งก่อนจะกำชับเพิ่มอีกอย่างสมุนไพรเอาไปแต่ของราคาแพงหน่อย ส่วนอย่างอื่นนั้นวันหน้าค่อยหามาทดแทน หมอเหลียงเคยผ่านความโกลาหลในช่วงสงครามมาแล้วแม้จะรู้สึกไม่อยากทิ้งสมุนไพรเหล่านั้นแต่เขาก็รู้ว่าผลของการตัดสินใจอันลังเลจะเป็นเช่นไรเมื่อให้คนในบ้านสวมเสื้อหนาวกันแล้วแต่ละคนก็หอบข้าวสารพอประมาณแบ่งของมีค่าในบ้านให้ทุกคนในครอบครัวและพยายามเก็บข้าวของติดตัวให้มีน้ำหนักเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลินเว่ยเว่ยยังไปบอกป้ากุ้ยฮวาแม่ซัวถัวและบ้านหยาเอ๋อด้วย จากนั้นก็วิ่งไปยังบ้านย่าหลิวเพื่อช่วยเก็บข้าวของมีค่าแล้วพาไปยังลานหมู่บ้านบัดนี้หลิวว่ายจือทำงานในเขตเริ่นอันอย่างขยันขันแข็งถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียวดังนั้นจึงเป็นธรรมดาที่นางจะไม่ทอดทิ้งมารดาของเขาไว้ที่นี่ ย่าหลิวจับเงินในกระเป๋าอกเสื้อพอแบกกระบุงไม้ไผ่แล้วนางก็หันกลับมามองเครื่องปั่นฝ้ายของตนด้วยความปวดใจหวังว่าโจรเหล่านั้นจะไม่ทำลายเครื่องปั่นฝ้ายของนางอณลานหมู่บ้านมีคนมารวมตัวกันจำนวนมากเด็กน้อยที่โตหน่อยและเก่งในการปีนต้นไม้ก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้เก่าแก่หน้าหมู่บ้านทันใดนั้นพวกเขาก็เห็นแสงไฟสลัวกำลังเคลื่อนไหวอยู่บนถนนในหุบเขาอย่างรวดเร็วคนที่เคยสงสัยก่อนหน้านี้จึงเชื่อว่ามีโจรจะมาบุกปล้นหมู่บ้านจริง ฮ่าฮ่า มีคนร้องให้คร่ำครวญและร้องให้ด่าทอไม่น้อยมีชาวบ้านจำนวนมากที่ปวดใจกับข้าวสารซึ่งกักตุนเอาไว้แต่ก็เอาไปด้วยไม่ได้บางคนแบกข้าวสารเป็นกระสอบบางคนย้ายของหนักในบ้านออกมาจำนวนมากแล้วยังมีบ้านที่เลี้ยงแพะก็ต้อนแพะออกมาด้วย ขณะมองความวุ่นวายตรงหน้าผู้ใหญ่บ้านก็รู้สึกปวดศีรษะขึ้นมาทันใดเขาประกาศเสียงดังลั่นพวกเรากำลังจะหนีเอาชีวิตรอดไม่ใช่ย้ายบ้าน นอกจากเงินทองเสื้อผ้ากันหนาวแล้วอย่างมากสุดก็นำข้าวสารไปกินประทังชีวิตประมาณ2 วันสิ่งใดที่ทิ้งได้ก็ทิ้งไม่อย่างนั้นสิ่งที่ต้องทิ้งอาจเป็นชีวิตของพวกเจ้าเองเมื่อไม่มีชีวิตแล้วจะมีเงินทองหรือข้าวไปเพื่อเหตุใดอีกถ้าใครไม่ทำตามแล้วหนีตามคนอื่นไม่ทันจนโดนโจรจับหรือสังหารก็อย่ามาโทษว่าข้าไม่เตือน หลินเว่ยเว่ยมองคนในครอบครัวของตนภายใต้การนำของเจียงโม่หานและหลีชิงพวกเขากำลังยืนอยู่ในมุมหนึ่งของลานหมู่บ้านนางหวงกำลังเช็ดน้ำตาเพราะรู้สึกอาลัยอาวรณ์กับข้าวสารเนื้อหมูป่าพวกเนื้อแผ่นและผลไม้อบแห้งในห้องใต้ดินพอนับรวมกันแล้วก็คิดเป็นเงินหลายร้อยตำลึง หลินเว่ยเว่ยเข้าไปปลอบมารดา2-3 ประโยค จากนั้นก็อ้างว่าตนยังมีของที่ไม่ได้หยิบมาแล้วรีบวิ่งกลับไปเพื่อเข้าไปยังห้องใต้ดินแล้วกวาดของทุกอย่างงอเข้าไปในมิติน้ำผู้วิญญาณหลังครุ่นคิดแล้วนางยังทิ้งธัญพืชหยาบไว้2-3 กระสอบและพวกผักเหี่ยวเฉาไว้ตามเดิม จากนั้นก็วิ่งไปบ้านตระกูลเจียงและกวาดของในห้องใต้ดินจนเกลี้ยง เมื่อกลับมาถึงลานหมู่บ้านอีกครั้งหลินเว่ยเว่ยก็ประกาศเสียงดังลั่นได้เวลาแล้วเดินตามหลังข้ามา นางเลือกเส้นทางที่ใช้ขึ้นเขาบ่อยครั้งพร้อมเตือนทุกคนว่าห้ามส่งเสียงและห้ามจุดไฟเด็ดขาด นางไม่ได้นับจำนวนคนและไม่มีเวลามานับด้วยใครเชื่อนางก็จะพาคนนั้นขึ้นเขาหาทางรอดให้ด้วยส่วนคนที่คิดไม่ดีหรือไม่ฟังคำสั่งของผู้นำก็ช่วยไม่ได้จงรอรับชะตากรรมจากสวรรค์เองแล้วกัน โชคดีที่ผู้ใหญ่บ้านมีบารมีทั้งความเชื่อใจในตัวหลินเว่ยเว่ยของชาวฉือลีโกก็สูงมาก พวกชาวบ้านส่วนใหญ่จึงฟังคำสั่งอย่างเงียบๆเฮพวกเจ้ารอข้าด้วยแพะของข้าอย่าวิ่งมั่วซั่วสิมารดาเจ้าอ้วนซานเลี้ยงแพะไว้ที่บ้าน3ตัวเพียงรอให้ขายได้เงินนางก็จะมีชีวิตอย่างสุขสบายในปีหน้าเจ้าพวกนี้เป็นเงินทั้งสิ้นแล้วนางจะยอมทิ้งได้อย่างไร บิดาเจ้าอ้วนซานที่กำลังจับมือบุตรและประคองมารดาผู้แก่ชราอยู่ก็หันกลับไปเค้นเสียงพูดกับนางเบาๆอย่าไปสนแพะพวกนั้นแพะหรือชีวิตเจ้าสำคัญกันแน่ สำคัญทั้งสองมารดาเจ้าอ้วนซานไล่จับแพะที่ไม่เชื่อฟังเหล่านั้นแม้อากาศจะหนาวเหน็บแต่ศีรษะของนางก็เต็มไปด้วยเหงื่อ บิดาเจ้าอ้วนซานเห็นคนข้างหน้าเดินนำไปไกลแล้วจึงกัดฟันพูดว่าตามใจเจ้ารนหาที่ตายเองอย่าลากพวกเราลงไปด้วยท่านแม่ขอรับเจ้าอ้วนซานพวกเราไปกันเถิด เจ้าอ้วนซานหันกลับไปมองทันใดนั้นเขาก็ตกใจจนแทบร้องไห้ออกมาท่านแม่อย่าสนแพะเลยโจรเข้ามาในหมู่บ้านแล้วถ้ามองจากบนเนินเขาตรงนี้จะสามารถมองเห็นใบหน้าอันโหดเหี้ยมผ่านแสงสะท้อนจากคบเพลิงและในความเงียบงันจะได้ยินเสียงตะโกนด่าทอของพวกโจรชั่ว อาจเพราะหวาดกลัวมากเกินไปเขาจึงควบคุมน้ำหนักเสียงไม่ได้ภายใต้หุบเขาที่เงียบสงัดคำว่าท่านแม่ที่เขาเอ่ยออกมานั้นเสียงดังฟังชัดมากบิดาเจ้าอ้วนซานจึงต้องรีบเอามือปิดปากบุตรชายและไม่กล้าหยุดเดินแม้แต่ชั่วอึดใจเดียวเขารีบลากบุตรชายไล่ตามชาวบ้านคนอื่นทันที หัวหน้ากองโจรได้ข่าวว่าหมู่บ้านฉือลีโกอาศัยเมล็ดสนและของป่าต่างๆทำเงินได้อย่างมหาศาลแล้วยังออกไปซื้อข้าวสารจากอำเภอจิงหยุนหลายต่อหลายครั้งแต่ละบ้านล้วนมั่งคั่งและหมู่บ้านฉือลีโกยังอยู่ในพื้นที่ห่างไกลอยู่ไกลจากตัวอำเภอกับทหารรักษาการด้วยกว่าที่ทางการหรือทหารรักษาการจะได้ข่าวพวกมันก็คงกวาดทรัพย์สินไปจนเกลี้ยงและหนีไปโดยไร้ร่องรอยแล้ว แต่ใครจะรู้ว่าพอเข้ามาในหมู่บ้านสิ่งที่รออยู่คือหมู่บ้านร้างลูกน้องคนสนิทก็เพิ่งรู้ว่าพวกมันต้องมากวาดล้างฉือลีโก ดังนั้นข่าวไม่มีทางรั่วไหลออกไปก่อนแล้วชาวฉือลีโกจะทราบและอพยพไปก่อนได้อย่างไร ไฟโทสะของหัวหน้ากองโจรยังไม่ทันลดลงมันก็ได้ยินเสียงดังขึ้นจากในหุบเขาที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลมันจึงโบกมือและตะโกนเสียงดังลั่นไปล่าตัวมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ มารดาเจ้าอ้วนซานออกแรงคว้าเขาของแพะตัวใหญ่และอ้วนที่สุดเอาไว้จากนั้นก็พยายามดันตัวมันไปข้างหน้าเจ้าเดินสิถ้าอยู่ที่นี่ต่อเจ้าจะโดนโจรจับเชือดเดิน นางหันไปมองด้านล่างอายาแสงไฟกำลังตรงมาทางนี้แล้วมารดาเจ้าอ้วนซานจึงไม่สนแพะอีกต่อไป นางรีบวิ่งไปข้างหน้าทันทีกรีดโจรไล่ตามมาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย เสียงกรีดร้องของนางดังก้องไปทั่วผืนป่าหัวหน้ากองโจรจึงมั่นใจในทิศทางยิ่งกว่าเดิม มันโบกมือทันทีตามอย่าให้หนีรอดแม้แต่คนเดียว ผู้ที่ดูคล้ายกุนซือข้างกายก็เอ่ยปากแนะนำดูจากร่องรอยที่ทิ้งไว้พวกมันน่าจะรีบร้อนหนีตายข้าวสารที่อยู่ในห้องใต้ดินก็ไม่ได้เอาไปด้วยเป้าหมายในครั้งนี้ของเราคือข้าวสารท่านแม่ทัพอย่าสร้างอุปสรรคซึ่งทำให้ยากแก่การแก้ไข หัวหน้ากองโจรที่โดนเรียกว่าท่านแม่ทัพหันมามองอีกฝ่ายด้วยแววตากระหายเลือดเจ้าเคยคิดบ้างหรือไม่ว่าถ้าหนึ่งในพวกนั้นมองตัวตนแท้จริงของพวกเราออกขึ้นมาวันหน้าเราจะต้องมีชีวิตอยู่กับการตามล่าจากสุนัขรับใช้ของฮ่องเต้ตัวเองยังยากรักษาแล้วจะเอาสิ่งใดมากอบกู้ราชวงศ์ กุนซือจ้องมองหุบเขากว้างใหญ่ที่เหมือนสัตว์ร้ายทันใดนั้นมันก็รู้สึกกังวลขึ้นมาในหุบเขานี้มีสัตว์ป่าดุร้ายอาศัยอยู่มีอันตรายซ่อนอยู่ทุกหนแห่งเราไม่เข้าใจภูมิประเทศพรุ่งนี้เช้าค่อยขึ้นไปหาไม่ได้รบเร็วย่อมชนะเร็วก็แค่ชาวบ้านโง่เขลากลุ่มเดียวเท่านั้นไปตามล่ามาให้ข้าเดี๋ยวนี้เมื่อหัวหน้ากองโจรเป็นผู้นำในการเข้าป่าลูกน้องใต้บัญชาจึงตามไปด้วยความฮึกเหิม